สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายบ่ได้ไป ทางไหนดอกเด้อจ้าเด้อยายบ่ได้ลงทงลงทาดอกมื้อนี้ อยากจะหากินหาอยากอยู่แถวเฮือนเลยเนาะจ้าเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้าเห็นหยังเท้า
เข้าสวนพี่น้องสวัสดีครับ
อือหือเฮ็ดหยังมื้อนี้
มื้อนี้สิตัดผักชะอมพี่น้อง
<laughs> อ่าวันนี้ยายก็สิหาเก็บ นี่เลยจ้าเนาะหาเห็ดกินเห็ดอยาก
ผักชะอมก่อนพี่น้องน้องมา
เนาะจ้านะ ตาทองก็สิเก็บผักสะอมไปทอดใส่ไข่เนาะจ้าเนาะ
ตัดแล้ว
ยายเห็ดกินเห็ดอยากเลยมื้อนี้ บ่ได้ไปหาเห็ด ดอกจ้า ยายก็สิเอาไปทอดใส่ไข่เนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
นี่หาเก็บผัก พี่น้องเอ้ย เอา เอาไปทอดใส่ไข่แซ่บๆไปเลยมื้อนี้ จักสิไปหาหยังเนาะเฒ่าเนาะเห็ดกะบ่ค่อยออกเนาะ ไปกะอันนี้ก็บ่ได้
เฮ็ด
มันก็ต่างคนต่าง
เข้าออก ออกแน่แล้วล่ะพี่น้อง
อันนี้เนาะจ้าเนาะต่างคนต่างทำมาหากินลูกสาวก็ไปขายลอตเตอรี่เด้อ มื้อนี้มือเลขออกเนาะเฒ่าเนาะ
มื้อนี้
เออมื้อนี้มือรวยเด้อพี่น้องเอ้ยให้พี่น้อง
มื้อมือรวยพี่น้อง
ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ ร่ำให้รวยเด้อจ้าเด้อให้ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้าเด้อ <laughs> แฟนคลับสุผู้สุคนเอ้า ยายก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยากก็ตาทองอยู่จังซี่แหละจ้า ยายเฮ็ดหยังกะเป็นกำลังใจให้ยายสุผู้สุคนในเด้อจ้าเด้อแฟนคลับ สุผู้สุคน อ๋อเก็บพี่น้องนี่
โอ้ยหมดกับหมดกับหกขึ้น
งามๆ ปาดงามดีเนาะเฒ่าเนาะเบิ่งขางเฮือน พี่น้องเอ้ยยายจะไปถอดเสียไข่ไป อ๋อนี่ก้อนหนึ่ง หิมหิม นี่เลยจ้า เก็บเท่าเก็บจะไปถอดเสียไข่ยายก็สิไปตำป่นน้ำเนาะจ้าเนาะ ไป มันนี่เฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะจ้าเนาะ อ่า เก็บบักพริกเนาะจ้าเนาะ ไปขัวป่น ใส่เห็ดเพื่องที่ยาย เก็บมาอุไว้เนาะจ้าเนาะ นี่ยายจะป่น กินแสบๆไปเลย ยายเก็บเห็ดเพื่องมาเมื่อวาน ยายก็สิอุไว้ยายก็อุ้ยยายอุไว้ยายก็จะเอามาป่นกิน แสบๆไปเลยป่นให้ยายทวดเนาะจ้าเนาะยายทวด ยายทวดแล้วมักป่น มักแกงเนาะคนเฒ่าเนาะ ป่นแล้วก็จะไปให้เรา เก็บไปขัว ใส่หอมเอ้ย
โอ้โอ้หมดครบ
พี่น้อง อืม เอาใส่ป่นบ่หลายดอกเพิ่นว่าคนเฒ่าเผ็ดเพิ่นว่าป่นให้คนเฒ่ากินเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า เก็บมาแล้วยายก็สิ มาบิดเนาะจ้าเนาะบิดถอดใส่ไข่ ถอดใส่ไข่เนาะจ้าเนาะ กินเฮ็ดอ่ะ นี่พี่น้อง นี่ ถอดใส่ไข่แซ่บๆเลย นี่เนาะจ้าเนาะ เราก็สิเฮ็ดให้เห็นเป็นซอสจ้ายายบ่ได้ปีกเลยจ้ายายขัวเอาเนาะจ้าเนาะ ยายสิตะปนเห็ดเฟืองเลยจ้าเด้อนี่เห็ดเฟืองที่ยายหามาไว้หามาก็เอามาทำกินเนาะจ้าเนาะนี่ ยายสิตำปน ยายบิดอันนี้แล้ว บิดฟักขาแล้วยายก็สิทอดใส่ไข่อ่ะ ยายขัวแล้ว อ่านี่ยายก็สิ ทอดใส่ไข่เนาะจ้าไข่สองหน่วย ปรุงเนาะจ้าเนาะเอาเจ้า ใส่รสดี ลงไปนิดๆ อืม อ๋อรสดีมืดบางอย่าง
นั่นนี่ ติดบ่พี่น้องมันเปียก
แล้วก็ใส่ รสดีแล้วก็ใส่ซอสเนาะจ้าเนาะนี่ เห็ดอีสานแบบบานๆนะจ้าปาดมันติดอีหลีพี่น้องมันมืดเหลือนิดหน่อยเออเอา
นั่นนี่ เหลือน้อยๆพอดีเลยพี่น้อง
พอดีเลย
เอามือจับใส่เลยได้พี่น้อง
พอ <laughs> อืมคนมัน เดี๋ยวนะจ้าเนาะ อยากจะไปปนให้ ยายถั่ว นะจ้าเนาะยายก็สิทอดใส่แต่รสดีเนาะจ้าเนาะนี่ กับใส่ซอสนิดๆแต่ทอดก็สิไปปน ไปปนเห็ดเนาะจ้าเนาะบัดนี้ขัวบักพริกไว้แล้ว ตำใส่โคกไปจักหน่อยจะไปเบิ่งเนาะจ้าเนาะทอดไข่ก่อน <laughs> มื้อนี้สิกินแซ่บๆไปเลย พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาบัดนี้ยายก็สิ จวดเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ จวดเลย ทอดไข่ไข่
กินแซ่บๆเลยพี่น้อง
กินกับกะปิ
กินน้ำพริกกะปิ
เนาะ เห็นบ่ เฮ็ดได้กรอบๆนะจ้ะเนาะ จวดเด้พี่น้อง เห็นแต่หมู่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นบ่ได้ปิดออกคือยาย เพิ่นเอาเป็นงาทอดจวดลงไปเลยเนาะพี่น้อง <laughs> สูตรไผสูตรมันเนาะจ้าเนาะอืม อืมเพิ่นก็ทิ่มไข่ลงไปในก้นตัวนี้ยายตีแล้ว นะจ้าเนาะนี่ ยายตีแล้ว ยายก็สิพริก นี่พี่น้องอึ๊บน่าเนื้องามๆเนาะพี่น้องเนาะ งามแซ่บๆเลย พี่น้องตาทอง ตำพริก ขั่ว ที่ยายเก็บมานั่นแหละจ้ะ
แล้วก็สิใส่
ใส่หัวหอม แล้วก็ ใส่เห็ดเผืองลงไปเนาะจ้ะเนาะนี่ ป่นเห็ดเผือง
สิ
นี่
ยายเราว่า ตำจั่งซี้แหละแซ่บดีดีเราว่าแหละ
แต่ว่าก็แบ่งไปให้ยายทวดก่อนจะค่อยยายจะได้กินเนาะจ้ะเนาะ คั่วแล้วมันมื่นเพิ่นว่าตาทอง
เออมันมื่นโคก คันย่างไคแหน่มันบ่ค่อยมื่นพี่น้อง
ย่างตำกระแสบคั่วตำกระแสบเนาะจ้ะเนาะเห็ดเผือง เฮ็ดง่ายๆบานๆเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดให้พี่น้องเห็น <laughs>
และบ้านนอกเราก็กินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
อีสานเฮาก็กินจั่งซี้แหละ
ว่าแต่ทางใดคือกันน่ะอยู่ก็กินไปเฮ็ดมันสูตรไผสูตรมัน
มักไผมักมันเด้เท้า มักไผมักมัน คนมักป่นคนมักแกงมักหยังเนาะพี่น้องเนาะฮะ
ผู้แหน่เพิ่นก็มักผัก
มาลงไป
ใส่ชูรสเด้อพี่น้อง
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ใส่น้ำปลาร้าเด้อ สูตรนี้ใส่แต่น้ำปลาเนาะจ้ะเนาะตาทองเพิ่นใส่น้ำปลาลงไปแล้ว นี่กำลังแซ่บแซ่บแซ่บเลยโก้ยเอาไปให้ยายทวด
อุ๊ย โอ้แซ่บขนาดเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บนะพี่น้อง
ใส่น้ำปลาร้ากะ อันนี้แต่ยายตาทองเพิ่นให้คาร่ำ คาร่ำเพิ่นบ่ให้กินน้ำปลาร้าตาทองว่าบ่ให้ยายกินน้ำปลาร้า <laughs> ตามันยังเจ็บอยู่เนาะจ้ะเนาะ
ลองคลุกกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าดัง
อืม เอา
ใส่ถ้วย
เอาไปให้ยายทวดเนาะจ้ะเนาะบัดนี้ยายก็สิกินข้าวเนาะจ้ะเนาะแบ่ง ยายเฮ็ดแล้วล่ะ นี่ป่น ตัวนี้ป่น อันนี้ป่นเห็ดยายแบ่งไปแบ่งไปให้ยายแล้วตัวนี้ยายทอดนี่เนาะจ้ะเนาะ ตัวนี้ก็ลูกสาวเอามาให้เนาะจ้ะ ลูกสาวเอามาให้บอกหอย ป้า นอกจากกะปิของลูกสาวเอามาให้กิน นี่ ของยายยายก็อันนี้เนาะจ้ะบัดนี้ยายก็สิกินข้าวเด้อจ้ะมันกินข้าวในยายเด้อ บ่พี่น้องผักหลายๆเนาะจ้ะเนาะ ยายก็สิกินเด้อจ้ะเด้อ ตัวนี้ผัก ต้มตัวพุ่นผักสดเนาะจ้ะเนาะเจียวผักหลายๆตาทองยัง ใส่เนาะ แตงไว้ถ่าอยู่
มาพี่น้องมา อืม
มาวันนี้มากินกับยายเด้อจ้าเด้อ มามา กับยาย
พี่น้องผักปังหลวง
ตัวนี้ผักอันนี้เนาะ แซ่บๆเลย ตัวนี้ลูกสาวเอามาให้เนี่ย
เจ้า เจ้านางกับปีเด้อพี่น้องเด้อ
กับกะปิ กับป้าลูกสาวก็ไปกินลูกสาวไปอยู่เฮือน เพิ่นน่ะจ้าเนาะอยู่เฮือนในเนาะเนาะยายก็อยู่เฮือนนอก ต่างคนต่างทำมาหากินเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณมาก พาแม่ไปเนาะ มื้อนี้เมื่อจะไปหา อันนี้อยู่ที่เนาะพี่น้อง ขายลอตเตอรี่ พี่น้อง ไปซื้อมาให้ หอยไปซื้อมาแล้วก็ ซื้อมาก็มาคืนเลยจ้ะ แล้วก็กินแล้ว แล้วยายก็มาเฮ็ดตัวนี้ของยาย เอาป่นอืม ตัวมัน อืม เอาไปก่อน ผู้ใดลูกสาวอยู่กรุงเทพบ่ วันนี้ยายก็สิจบคลิปเด้อจ้าเด้อยายกินข้าวยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ชอบคลิปยายคลิปกินข้าวก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ไว้ติดตามคลิปยายต่อไปเลยจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ